โรงพยาบาลจิตเวชกนจีอัม หนึ่งในสถานที่ผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเมืองคยองกี ที่แรกเริ่มก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกจากโรงพยาบาลทั่วๆไป แต่หลังเปิดกิจการไปได้เพียงสิบกว่าปี กลับต้องปิดตัวลง เนื่องจากเริ่มมีเหตุการณ์ลึกลับมากมาย เกิดขึ้นกับคนไข้ แพทย์และพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่นี่ เรื่องเล่าลึกลับของโรงพยาบาลนี้ส่วนใหญ่ ก็จะเล่าไปในทิศทางเดียวกันว่า ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาหลายราย เริ่มได้รับบาดเจ็บอย่างไม่ทราบสาเหตุ มีบาดแผลตามร่างกายแบบไม่รู้ที่มาที่ไป ตั้งแต่แผลถลอกเล็กๆ ไปจนถึงแผลฉกรรจ์ แรกเริ่มนั้นคาดว่า เกิดจากการกลั่นแกล้งของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบกลับไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร และไม่สามารถระบุได้ว่า บาดแผลเกิดขึ้นจากอะไร เพราะไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเลย รวมถึงไม่ได้เป็นการทำร้ายตัวเองของผู้ป่วยด้วย หลังจากใช้เวลาตรวจสอบอยู่ถึงสองสัปดาห์ เจ้าหน้าที่ก็ถอนตัวกลับไปในที่สุด ทิ้งให้ปริศนาดำเนินต่อไป เรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลมักพบกับสิ่งประหลาดช่วงอยู่เวรยามกลางคืน เช่นได้ยินเสียงคนเดินที่ห้องโถงตลอดทั้งคืน หรือถูกสิ่งของลอยขว้างใส่หัวจนบาดเจ็บ แต่ที่หนักที่สุดก็คือ การตายอย่างเป็นปริศนาของคนไข้ จนกลายเป็นที่ร่ำลือและหวาดผวา เจ้าหน้าที่ต่างทยอยลาออก จนไม่มีบุคลากรเหลืออยู่ โรงพยาบาลจึงถูกสั่งให้ปิดตัวลงในที่สุด